สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโรสอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ 23 เดือน 11 นะคะ 2565 2 หรือ 2022 นะคะทุกคน วันนี้ประมาณ 5 โมงครึ่งนะคะ 5 โมงครึ่งรถก็เดินทางกลับบ้านค่ะทุกคน แต่วันนี้โดนฝนค่ะ วันนี้ฟ้าครึ้มมาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศค่ะ ฟ้าครึ้มมากวันนี้
วันนี้มาเช้านี่มา
ค่ะ <laughs> เจอคุณพี่นะคะท่านหนึ่งแกน่ารักมากนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนดูหัวลำโพง บรรยากาศหัวลำโพงครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนมาแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวหนูเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านทักประจำนะคะ ท่านทักไอ้ทุกวันเวลาที่เดินสวนกัน ท่านก็เลิกงานเหมือนกัน แล้วก็เลิกงานแล้วมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็น่ารักมากหนูไปนู่นไปนี่ท่านก็แนะนำอย่างนี้นะคะ ทุกคนมาดูบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้ได้ออกมาเร็วหน่อยนะคะ ที่เห็นเป็นยอดยอดวัดตรงนั้นนะคะ เป็นวัดไตรมิตรนะคะทุกคน โอ้โห ทุกคนคะวันนี้มาเจอนี่เลย 5218 ค่ะ ไปแล้ว โชคดีมากเลยวันนี้เราเข้ามาเจอขบวนนี้ ออกไปแล้วค่ะ QSY ค่ะ 5218 ค่ะทุกคน ไปตรังค่ะ หายไปแล้วนะคะ ตรงนั้นเป็นจุดที่กำลัง maintenance อยู่นะคะ มันก็เลยมองไม่เห็นค่ะทุกคน ไม่งั้นก็จะเห็นขบวนยาวอยู่นะคะ โพเพอย่างนี้ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ วิวตรงนี้ นี่ค่ะขบวนที่คุ้นเคยค่ะ 20 นะคะทุกคน เป็นเบอร์สุดท้ายที่ใช้งานใน การรถไฟอยู่ตอนนี้นะคะวันนี้มาเจอที่หัวลำโพงค่ะ จะไปเชียงใหม่ เวลา 18:10 น.ค่ะทุกคน วิวตรงนี้สวยมากๆนะคะ เข้ามาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าขบวนที่เข้ามาเป็นขบวนอะไร กำลังเข้ามาค่ะทุกคน ยาวเหยียด ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนเปล่าหรือไม่นะคะ เป็นขบวนเปล่านะคะทุกคน โหขบวนยาวมาก เดี๋ยวดูหัวลากเบอร์อะไร เป็นขบวนเปล่าค่ะ เข้าไปจอดในชานชาลาที่ 10ถ้ามองจากตรงนี้นะคะโอ้โห ยาวมาก ลากแบบยาวมากอะค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนแล้วก็ด้านหลังอีกก็มีไฟขึ้นมาก็ตามมาอีกคันหนึ่ง เปิดไฟตามมาคันหนึ่ง เป็นตู้เปล่านะคะ อันนั้นได้ยินเสียงไม่รู้ว่าเสียงคุณปู่หรือไม่ 4015 หรือเปล่านะคะ ตามมาอีกแล้วค่ะคันหนึ่งแสงไฟมาแล้วค่ะ โอ้ จริงด้วยค่ะ 4019 ค่ะทุกคน รุ่นคุณปู่นะคะ ลากตู้เข้าไปนะคะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนคะถ้าสมมุติว่าเข้ามาที่หัวลำโพงอะค่ะไม่ว่าตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น ก็จะเห็นแบบนี้นะคะแต่รถนะชอบเข้ามาตอนเย็นๆนะคะเพราะว่าเป็นทางกลับบ้านเนาะ อากาศก็เย็นสบายด้วยนะคะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โชคดีมากเมื่อกี้ฝนหยุดไปแล้ว แต่ก็ยังแบบครึ้มๆหน่อยนึง นะคะไม่รู้ว่าถอด หัวหรือเปล่า พยายามจะยืนนิ่งๆไม่ให้ภาพสั่น ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เป็นหัวลากเปล่านะคะ4137ค่ะทุกคน ทุกคนคะมาดูอีกขบวนหนึ่งค่ะกำลังจะออกนะคะ อันนี้จอดอยู่ในชานชาลาที่7ค่ะออกมาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาที่อยู่ในมือถือนะคะที่ถ่ายก็จะเป็น 17:41 น.ของวันที่ 23 เดือน 11 2022 นะคะ ออกมาแล้วค่ะ มาดูว่าหัวลากเบอร์อะไร 4113 ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ กรุงเทพปราจีนบุรีค่ะ ไปแล้วค่ะ กรุงเทพปราจีนบุรีค่ะทุกคน ก็ยาวอยู่นะคะ ปราจีนบุรีก็อรัญญประเทศใช่ไหม จะลากออกไปไหนอีกนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะถ้าเข้ามาก็จะเห็นอย่างเงี้ยค่ะลากเข้าลากออกอย่างเงี้ยนะคะ อ๋อ ลากแยกขบวนนะคะแยกล่างค่ะทุกคน แยกล่างนะคะเดี๋ยวต้องไปต่อขบวนแน่ๆค่ะ อันนี้มีการแยกล่างนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเวิ้งกว้างมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเอา กำแพงสังกะสีที่เขาล้อมไว้เนี่ยเอาออกนะคะถ้า maintenance เสร็จแล้วจะสวยมากวิวตรงนั้นแล้วก็จะเป็นลานที่กว้างมาก อันนี้ก็ลากเข้าไปอีกแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ หัวลาก4137ค่ะทุกคนจอดอยู่ในชานชาลาที่6ค่ะ อันนี้ไปบ้านภาชีนะคะทุกคน ก่อนออกนะคะ พี่ๆพนักงานกำลังเช็คระบบอยู่ค่ะทุกคน ขบวนนี้เป็นกรุงเทพ ภาชีค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนคะถ้าเข้ามาในหัวลำโพงตอนเย็นๆก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศคุ้นๆที่พวกเราคุ้นเคยกันไหม บริเวณชานชาลานะคะในชานชาลาต่างๆ อันนั้นที่เห็นแสงเข้ามานะคะ เข้ามาเทียบที่ชานชาลาที่5นะคะ เป็น เบอร์อะไรต้องไปดูไกลๆเพราะว่าแสงไฟมันสะท้อนรถมองไม่เห็น4218ค่ะทุกคนที่เข้ามาจอดในชานชาลาที่5นะคะ ขบวนนี้มาจากเด่นชัยค่ะ พี่ๆกำลังเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกไปกรุงเทพเด่นชัย เด่นชัยกรุงเทพอย่างนี้นะคะ อันนี้เปลี่ยนป้ายแล้วค่ะ ทุกคนรอ6 โมง ดูนักท่องเที่ยว ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาตรงค่ะทุกคน มายืนเคารพธงชาติด้วยกันค่ะ ดูต่างชาตินะคะ ยืนเคารพธงชาติกับเรา มาถึงหัวลำโพงก็พากันถ่ายรูปถ่ายคลิปกันยกใหญ่เลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศค่ำๆนะคะ เวลา 18 นาฬิกา ของเย็นวันที่ 23 เดือน 11 2022 ค่ะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้โรสด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โรสด้วย สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนจากลากันด้วยคลิปสวยๆ บรรยากาศสวยๆ นะคะ กับชาวต่างชาติที่ห้อมล้อม แล้วก็เมืองไทยเราเป็นอะไรที่ Amazing มากค่ะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันนะคะ มาถึงกรุงเทพมาถึงเมืองไทย ถ้าไม่มาหัวลำโพงก็ไม่ถึงเมืองไทยไม่ถึงกรุงเทพนะคะ